พวกเราขัดขวางชื่อเสียงอันเลวร้าย เผยแพร่ชื่อเสียงอันดีงาม ความลุ่มหลง ความโหยหา ความศรัทธา ความงามคือสากลคงอยู่ในมือเรา อัศวินแห่งความงาม Argenti ขอสาบาน ว่าความงามจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
อัศวินแห่งความงามเนี่ยเจ๋งขนาดนั้นเชียว
ตามตำนานเล่าขาน มีสัตว์ที่ชื่อว่าลางแห่งความชั่วร้ายอยู่ใจกลางดวงดาว เหล็กของย่อยสลายแข็งดังเกราะ และมีลูกสมุนที่ทรงพลัง แต่ว่าภายใต้กระดูกของมันกลับมีหอกของอัศวินฝังอยู่ ณ สุดขอบจักรวาล
ถ้าสู้แค่นั้นฉันเองก็ทำได้เหมือนกัน
อ้าว ดูเหมือนเธอเองก็มีคุณสมบัติในการเตรียมใจของอัศวินอยู่เหมือนกันสินะ ขออภัย ช่างน่าเสียดายที่เราต้องจากกันตรงนี้ เพราะตัวผมนั้นมีโชคชะตาที่ต้องก้าวผ่านดวงดาวเพียงผู้เดียว ความศรัทธาไม่อาจทำลายได้ ความมืดเอ๋ยจงหยุดลงณตรงนี้ ผมสาบานว่าจะเผยแพร่ความงามไปทั่วจักรวาล ตราบจนสิ้นลมหายใจ ทุกอย่างก็เพื่อท่านอีลูล่า
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
จนกว่าจะได้พบกับแสงสว่างนั้นอีกครั้ง ความงามภายใต้ท้องนภาทุกหนแห่ง ให้ผมคนนี้ได้ปกป้องมันเอง ไว้พวกเรามาพบกันใหม่ ที่ไหนสักแห่งในจักรวาลนะ
แล้วคนคนนี้เขามาที่นี่ทำไมนะ
เขาก็แค่อัศวินแห่งความงามที่ผ่านทางมาเท่านั้นเอง